ครับขณะนี้ สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนในช่วงบ่ายนะครับ อ่าซึ่งหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านได้จาริกธุดงค์ มุ่งหน้าต่อนะครับ
สาธุนะครับยกขึ้นเลยครับน้ำยกขึ้นเอาแตะไว้เอาแตะไว้คุณยายเอาแตะไว้เออเอาแตะกันไว้เออแตะกันไว้ครับเออแตะไว้ น้ำยกขึ้นแตะไว้นะครับเออถวายถวายเสร็จเอาเป็นน้ำมงคลได้นะครับบางส่วนนะครับ
ตรงนี้เป็นสับปะรดภูแลพี่ พี่พุทธบอกนะครับไอ้ลูกเล็กๆหวานๆนะ นะครับ สับปะรด สองนาฬิกาสามสิบหกนาทีซึ่งช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับ ในช่วงบ่ายนี้
ขึ้นเลยนะครับขึ้นมองหลวงตาเลย ครับมองหลวงตาเลยนะครับมองหลวงตาเลย ยกขึ้นเลยนะครับน้ำนะครับยกขึ้นเลยครับผมสาธุนะครับสาธุ น้ำนะครับจับน้ำด้วยจับน้ำ
ยกน้ำด้วยนะครับ
ครับผม
จับน้ำยกขึ้นเลย จับน้ำยกขึ้นน้ำยกขึ้น
ว่ายน้ำต้องจับน้ำ
จับน้ำยกขึ้นทั้งหมดเลยจับ
น้ำไว้แก่น้ำไว้
ก็ยกไว้ก่อนนะครับเนาะจับไว้ก่อนนะครับ
หลวงตาท่านรับก่อนแล้วค่อยวางนะครับอ่าแล้วก็เอาเป็นน้ำมงคลนะครับหลวงตาท่านจับก่อน
ก็ขณะนี้หลวงตาท่านใช้ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ด
จับน้ำยกขึ้นไปนอก น้ำมาหน้าขึ้นเลยอ่าจับน้ำ
แตะกันครับแตะกัน จับไว้ก็ได้ครับจับจับไว้นะครับจับไว้
แตะไว้เด้ออ่ามือแตะไว้
ครับผม แล้วก็แบ่งเป็นน้ำมงคลนะครับทีละขวดสองขวดแบ่งเป็นน้ำมงคลได้นะครับ
สาธุสาธุครับ
ให้ให้น้องเขาจับชีวิตรู้สึก
กิโล
ถึงที่พักนะครับ ใช่เปล่า
ใช่ครับ
เฮ้ยพูดมา
เจ็ดกิโลนะ
ใช่หรอ
นี่ครับ
เจ็ดกิโลพี่วะ
จับถูกไหม
อ่า
มันดี
กิโลกว่าโรงเรียนบ้านอะไรนะคน
โป่งน้ำร้อนนะ
เช็คโป่งน้ำร้อน
เช็คตรงนี้
อย่างนี้ไปโป่งน้ำร้อนเช็คทำไม
ไม่ใช่ที่พักนะไม่ใช่ที่พักเท้านะ ที่จังหวัด
หกกิโลถึงต้องพักอะไร
จับก้มนะครับคือด้านเลยนะ
ยกยกขึ้นเลยนะครับยกขึ้นเลยเลยนะครับ
ถวายนะครับถวายนะครับ ถวายเลย อ่ายกไว้ ไว้เลยนะครับเงยหน้ามองหลวงตาเลยนะครับเงยหน้ามองหลวงตาไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มมองหลวงตาเลย อ่ามองหลวงตาเลยนะครับให้กำลังใจหลวงตาเลย
ยังยังครับ
ครับวันนี้ก็มี มูลนิธินะครับสยามร่วมใจนะครับ ปู่อินจังหวัดเชียงรายนะครับที่ท่านได้มา
ครับปล่อยนะขึ้นหลวงตาเลยนะครับ
ดูแลด้านการ
ที่ร้านนะครับ
จราจรนะครับ
เงยหน้าขึ้นเลยครับมองหลวงตาเลยนะครับหลวงตาเลยเงยหน้าขึ้นมองหลวงตาเลย
เตรียมยกขึ้นมาเลยนะครับ
เลยนะครับ มองหลวงตาเลยนะครับ น้ำที่ถวายและแบ่งเป็นน้ำมงคลได้นะครับ ขวดสองขวดสามขวดแบ่งเป็นน้ำมงคลได้นะครับที่ถวายแล้ว มองหลวงตาเลยนะครับมองหลวงตาเลย
เตรียมพร้อมเลยนะครับ
หน้ามองหลวงตาเลยนะครับ เลย ครับผม สาธุสาธุ
นี่ครับเราโดนเร็วลงตาเขาก็ว่านะ โดน บินโดนอยู่ด้านบนนี่ เตรียมพร้อมเลยนะครับเตรียมพร้อมเลย
อ่าเงยหน้ามองหลวงตาเลยนะครับมองหลวงตาเลย
ยกไหวก็
เออ
ยกไหวเอามือแตะไว้
ทุกคนนะครับ
อ่ามือไหวกลับไว้นะ
ครับผม ครับ ครับเออ
หลวงตายังไม่เห็น
เลยมองหลวงตา มองหลวงตา เอาน้ำวางรวมกันเลย
เอามือแตะโต๊ะเลยแม่เออมือแตะโต๊ะไว้
ถวายพร้อมกันเลยนะครับ
เอามือแตะโต๊ะไว้เลย
จับเลยเอาปล่อยมือเอา
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับผม ญาติธรรมท่านมี ผ้ามาถวายหลวงตา
เอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเอาไม่เป็นไร ครับผมครับผมเอา ครับผมโอเคนะครับโอเค เดี๋ยวพี่โยนี่มาเก็บนะครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับ ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับเนาะ ซึ่งพี่น้องก็มานั่งรออยู่ด้านหน้านี่ นะครับเยอะอยู่นะครับเป็นช่วงนะครับตามหมู่บ้านนะครับ